ครับ สวัสดีครับ ก็ว่างงาน เดี๋ยวมาดูเตาเผาถ่านนะครับ เตาเผาถ่านที่เล็กที่สุด เล็กขนาดไหน นี่ครับ ทำด้วยท่อ พอดีท่อมันว่าง ท่อ 3 นิ้ว ท่อ 3 นิ้ว ความยาว 9 นิ้วนะครับ เห็นไหม ความยาว 9 นิ้วนะครับ ก็จะมีไส้กลางเนาะ ไส้กลางนี้ ก็ใส่ไปนี่เนาะ ไส้กลาง แล้วฟืน ฟืนนี้ก็ใส่ไปในนี้ ไส้กลางก็จะมาประกอบกับฐานมันนะครับ เพราะว่าทำฐานไว้แล้ว ก็จะประกอบกับฐาน อ่ะ ประกอบไปเลย อันนี้ก็ เดี๋ยวหาค้อนเคาะ ประกอบกับฐานประมาณนี้นะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ไม่ได้เชื่อมเอานะครับ ก็ทำเป็นทำทดลอง แล้วก็เอาฐานมาวาง เอากระบอกเขามาวางนะ กระบอกเขามาวางนี่ แล้วก็ใส่ฟืน ใส่ฟืนข้างๆนี้เนาะ หลังจากใส่ฟืนเสร็จ ผมก็จะปิดฝา เพราะฝาเนี่ย ผมทำบ่าไว้ ก็ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับ ฝาก็จะฟิตๆหน่อย หลังจากใส่ฟืนเต็มนะ อันนี้คือผมจะสาธิตให้ดูว่าประมาณไหน หลังจากใส่ฟืนเต็มมันก็จะประมาณนี้ ก็คือจะเผาฝั่งนี้ เผาแล้วก็ความร้อนก็จะเหมือนเตาถ่าน 200 ลิตรเนี่ย แต่ว่าผมย่อขนาดให้มันเหลือเล็ก เหลือ 3 นิ้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเผาหลังบ้านเนาะ ตอนนี้มันอยู่ในโรงงาน มันอยู่ในโรงกลึง อันนี้ว่างงานครับ มันอยู่ในโรงกลึงไม่สามารถที่จะเผาตัวนี้ได้ เดี๋ยวไปเผาหลังบ้าน เพราะหลังบ้านมีต้นมะม่วงต้นอะไร เดี๋ยวจะเผาทิ้งไว้ ดูนะครับว่าประมาณกี่ชั่วโมง ว่ามันจะได้ถ่านมาใช้ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ถ่านจิ๋วหรือว่าเครื่องเผาถ่านจิ๋วนะครับ หนึ่งเดียวในโลก ยังไม่มีใครทำนะครับ ผมคนเดียวที่ทำ โอเคครับ เดี๋ยวมันจะไหม้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวไปเผาอยู่หลังบ้าน โอเคครับผม